สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันสูตรชงแบบอร่อยอร่อยเลยนะครับ นั่นก็คือ น้ำองุ่นโซดามะนาว ชงให้ดู2แก้ว2ขนาดเลยนะครับ คือแก้วขนาด16ออนซ์ และแก้ว22ออนซ์นะครับ คราวนี้เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะครับ มีน้ำองุ่นเฮลซ์บลูบอย มีโซดามะนาวตราสิงห์ และก็น้ำแข็งนะครับ เรามาเริ่มชงกันเลยนะครับ แก้ว16ออนซ์นะครับ น้ำองุ่น40 ml แก้ว22ออนซ์ น้ำองุ่น50 ml นะครับ ต่อไปก็น้ำโซดานะครับ โซดาเรมอนมะนาวตราสิงห์นะครับ เทลงนิดหน่อยนะครับ น้ำองุ่นเฮลซ์บลูบอยนะครับ ต่อไปเติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วเลยนะครับ คราวนี้ก็ใส่โซดาให้เต็มแก้วเลยนะครับ โอ้ซ่าเหลือเกินนะครับ องุ่นซ่าโซดามะนาวนะครับ คราวนี้เขาไล่โทนสีนะครับ สวยงามเหลือเกินนะครับท่านผู้ชมครับ เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ น้ำองุ่นโซดามะนาว2แก้ว2ขนาดนะครับ แก้ว16ออนซ์ ราคาขาย25บาท แก้ว22ออนซ์ ราคาขาย30บาทนะครับ ชงง่ายๆ ตามสไตล์สถานี รีวิวนะครับ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ